ເຈົ້າ ສະບາຍດີນຳບັນດາອ້າຍສື່ມວນຊົນທຸກທ່ານເນາະ ແລ້ວກໍທຸກຂະແໜງການ ໃນຕອນນີ້ຖືວ່າທ່ານວິໂລດໄດ້ນັ່ງຢູ່ກັບພວກເຮົາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຊຶ່ງຈະເປັນການສຳພາດກັນກ່ອນທີ່ຈະເລີ່ມມີການຖະແຫຼງຂ່າວເນາະ ໃນນັ້ນເອງເນາະ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ມີຄຳຖາມຫຍັງກໍສາມາດຖາມເພິ່ນໄດ້ເລີຍເນາະ
สบายดีครับ ขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนที่ให้เกียรติมาร่วมแถลงข่าววันนี้ครับ ครับ
ອ່າ ໃນການທົວເອເຊຍເນາະ ໃນໃນປີນີ້ຂອງທາງເມືອງທອງ ອ່າ ຄາດຫວັງຫຍັງແດ່ກ່ຽວກັບການທົວໃນຄັ້ງນີ້ ແລະກໍລວມໄປເຖິງຖານແຟນບານຂອງທີມເມືອງທອງຕໍ່ກັບບັນດາປະເທດອາຊຽນ ທ່ານຄິດວ່າແນວໃດ?
ก็เอ่อเราเป็นช่วง pre-season ของฤดูกาลนะครับ เราต้องการเอ่อการเตรียมพร้อมที่ดี ต้องการคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเอ่อต้องการการทดสอบในในอีกหลาย ๆ รูปแบบนะครับการไปเล่นเอ่อต่างแดนก็เป็นประสบการณ์ที่ดี เป็นเป็นประสบการณ์ทั้งตัวทั้งทีมแล้วก็ตัวนักฟุตบอลเองด้วย แล้วโดยเฉพาะกับคู่ต่อสู้ที่มีความหลากหลาย ปีที่แล้วเนี่ยทาง เอส ซี จี ได้จัดอาเซียนทัวร์ไปเราไปเล่นที่กัมพูชาและเวียดนาม ก็เอ่อผลการแข่งขันก็ไม่ชนะนะครับ ปีนี้เราก็คาดหมายว่าเราจะพยายามทำผลงานให้ดีนะครับ ปีนี้เราเพิ่งเพิ่งได้แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็นักเตะของเราที่อยู่ในทีมชาติทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เอ่อทำผลงานได้ดีใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ ก็หวังว่าเขาจะรักษาฟอร์ม รักษาความแข็งแกร่ง แล้วก็เอ่อยกระดับเกมขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับ การมาที่นี่ก็เป็นความคาดหวังว่าเราจะมี pre-season ดี แล้วก็ได้เจอคู่ต่อสู้ที่ได้ข่าวว่าจะเป็นออลสตาร์ของของลาวของลีกของลาวด้วยนะครับ เพื่อให้เตรียมพร้อมที่สุดนะครับ เพราะว่าหลังจากเกมในวันที่ที่เราเล่นกันที่นี่นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบห้า เราก็จะเดินทางไปต่อที่เอ่อฟุตบอลเอ่อเครื่องกระชับมิตรสี่เส้าที่ประเทศฮ่องกงทันที
ນອກຈາກອັນທີມເມືອງທອງທີ່ຈັດລາຍການທົວອາຊຽນແລ້ວ ອັນນັ້ນຍັງມີເປົ້າໝາຍອັນໃດອີກກ່ຽວກ່ຽວກັບການທົວໃນແຕ່ລະປະເທດ?
ก็ช่วยเรามีมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เราอยากกระชับความสัมพันธ์โดยใช้ฟุตบอลเป็นสื่อนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับของ เอส ซี จี ที่ที่ที่มองเห็นตรงนี้เหมือนกันนะครับ การมาของเราเนี่ยอ่ามาประเทศลาวเนี่ยก็คงไม่ได้มาแค่แค่เอาทีมฟุตบอลมาแข่งขันเพื่อผลการแข่งขันอย่างเดียว มันเป็นเหมือนการการกระชับมิตรวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมฟุตบอลประเทศลาวด้วยที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ แล้วก็อ่าจะมีกิจกรรมที่ที่จะร่วมกันทำด้วยนะครับคือ เอส ซี จี Kick and Share ซึ่งเป็นที่จะนำโดยสตาฟโค้ชและก็นักเตะของเรานะครับ ก็คงจะมาทำกิจกรรมให้กับเยาวชนน้องๆในประเทศลาว ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นความคาดหวังนอกเหนือไปจากการเตรียมทีมนะครับ เราต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดีในอาเซียน ต้องการรู้ระดับฟุตบอลของชาติในอาเซียน ว่า เราอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับเพื่อเพื่อเพื่อการยกระดับด้วยกันทั้งทั้งโซนนะครับทั้งทั้ง regional เพราะว่านั่นนั่นคือคือเป้าหมายรองรองลงไปนะครับกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ช่วยยกระดับไปพร้อมกันแล้วก็ หวังว่าการมาครั้งนี้คงจะต้องมีโอกาสได้มาอีกนะครับครับ